ช็อกวงการศาสนา พระถูกจับคาหนังคาเขาเสพยาไอซ์ พร้อมข้อกล่าวหากระทำอนาจารเด็กชายวัย 12 ปี ในช่วงเช้าของวันที่ 1 มกราคม 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับการแจ้งเบาะแสจากพลเมืองดีเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ของพระลูกวัดรูปหนึ่งในตำบลละเวียอำเภอประโคนชัย โดยมีรายงานว่าพระพลอยอายุ 31 ปี ซึ่งบวชเป็นพระในวัดดังกล่าวมานานกว่า 4 พรรษา มีพฤติกรรมมั่วสุมเสพยาไอซ์ในกุฏิของตนเป็นประจำ และยังมีข้อกล่าวหาว่าล่อลวงเด็กชายอายุ 12 ปี เข้าไปกระทำอนาจารในกุฏิ คำร้องเรียนนี้มาพร้อมหลักฐานสำคัญเป็นคลิปวิดีโอ ที่บันทึกพฤติกรรมการเสพยาไอซ์ในกุฏิ ซึ่งถูกเผยแพร่ให้เจ้าหน้าที่ได้เห็น หลังจากได้รับข้อมูลดังกล่าว พันตำรวจเอกวิษณุอาภรณ์พงศ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรประโคนชัย พร้อมด้วยนายวัชรพงษ์สมบูรณ์ปลัดอำเภอประโคนชัย และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง รวมถึงกำนันและผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ได้วางแผนปฏิบัติการลงพื้นที่ตรวจสอบวัดแห่งนี้โดยทันที เพื่อดำเนินการตรวจสอบและเก็บหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับข้อร้องเรียน เมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับแจ้ง เจ้าหน้าที่ได้แสดงบัตรประจำตัวและเอกสารที่เกี่ยวข้องต่อเจ้าอาวาส เพื่อขออนุญาตตรวจค้นกุฏิของพระพลอย การตรวจค้นในเบื้องต้นไม่พบยาเสพติดหรือวัตถุผิดกฎหมายภายในกุฏิ อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ไม่ละความพยายาม และได้ดำเนินการตรวจปัสสาวะของพระพลอย ผลการตรวจปัสสาวะพบสารเสพติดในร่างกายของพระพลอย เมื่อผลการตรวจออกมา พระพลอยยอมรับว่าเพิ่งเสพยาไอซ์เมื่อ 4-5 วันก่อน และยืนยันว่าคลิปวิดีโอที่แสดงภาพการเสพยานั้นเป็นของตนเองจริง แต่พระพลอยปฏิเสธข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการล่อลวงเด็กชาย และการกระทำอนาจาร โดยระบุว่าไม่ได้กระทำตามที่มีการกล่าวหา พระพลอยเปิดเผยในระหว่างการซักถามว่า ก่อนหน้านี้ตนเคยมีประวัติการเสพยาเสพติดมาก่อนการบวช ครอบครัวจึงแนะนำให้บวช เพื่อช่วยให้ตนหันกลับมาดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้อง หลังจากบวชเป็นพระสงฆ์ในวัดนี้ ตนพยายามปฏิบัติศีลและกิจของสงฆ์อย่างเต็มที่ และไม่มีการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก อย่างไรก็ตาม ปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 6 เดือนที่ผ่านมา กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของพระพลอย ตนเริ่มมีปัญหาทางสายตาและอาการท่ามัว จึงตัดสินใจไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจร่างกาย และพบว่าตนเองติดเชื้อ HIV ผลการวินิจฉัยโรคร้ายแรงนี้สร้างความเครียด และความกดดันให้กับพระพลอยอย่างมาก จนในที่สุดไม่สามารถจัดการกับความเครียดได้ และตัดสินใจหันกลับไปใช้ยาเสพติดเพื่อคลายความเครียด พระพลอยสารภาพว่า เขายังคงมีเบอร์ติดต่อของเครือข่ายคนขายยาเสพติดที่เคยใช้ในอดีต จึงสั่งซื้อยาเสพติดในราคา 1,000 บาทต่อครั้ง โดยใช้วิธีการจัดส่งผ่านพัสดุถึงที่วัด พระพลอยระบุว่าเขาเริ่มเสพยาเสพติดอีกครั้งในช่วง3 เดือนที่ผ่านมา ด้านเจ้าอาวาสวัด พระอธิการสุวรรณกันตวันโน ให้ข้อมูลว่า ตนไม่เคยทราบมาก่อนว่าพระพลอยมีพฤติกรรมเสพยาเสพติด เนื่องจากที่ผ่านมา พระพลอยมีความประพฤติดีและขยันขันแข็งในการปฏิบัติศาสนกิจ รวมถึงกิจนิมนต์ต่างๆ อย่างไรก็ตาม เจ้าอาวาสยอมรับว่าเขาทราบเรื่องการป่วยของพระพลอย และอนุญาตให้พระพลอยเดินทางไปพบแพทย์ตามนัดหมาย เจ้าอาวาสแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และยืนยันว่าจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเต็มที่ หลังจากตรวจสอบและเก็บหลักฐานทั้งหมด เจ้าหน้าที่ได้นำพระพลอยไปทำการสึก และควบคุมตัวเข้าสอบสวนเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจ เพื่อดำเนินคดีตามข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้อง กรณีดังกล่าวสร้างความตื่นตระหนกในสังคมและวงการสงฆ์ ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงปัญหายาเสพติด ที่ยังคงเป็นปัญหาเรื้อรังในทุกภาคส่วนของสังคม แต่ยังชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการเฝ้าระวังพฤติกรรม ที่ไม่เหมาะสมในวงการศาสนา ที่เป็นศูนย์รวมของจิตใจประชาชน ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังขยายผลสอบสวนเพิ่มเติม เพื่อสืบหาเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดที่เกี่ยวข้องกับกรณีนี้ และวางแผนติดตามจับกลุ่มผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไป เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งกรณีที่ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นในการตรวจสอบ และแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังในระดับโครงสร้างสังคม เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่คล้ายกันในอนาคต